ตรงนี้มาอยู่บนเขา อู้ ตาไหวไหมเนี่ย ไหวชันมากเลย โอ้ เหนื่อยมากเลย อุ้ย ขึ้นมาบนเขาครั้งแรก อุ้ย น่ากลัวมากเลย จะหาผึ้งเหรอ มันรับรองนะว่ามันไม่ต่อยอ่ะ โอ้ขอขึ้นเขาก่อนนะโอ้ตอนนี้เดินเข้าป่า น่ากลัวมาก นี่มีสวนยาง โอ้ยไม่ไหว เดินขึ้นเขาไม่มีอะไรเลย เสียแรง มีแต่แรง ก็ไผ่ตรงนี้หรือเปล่าที่เรามา โอ้มีห้องให้ขี้ด้วย นี่นะ ว้าย ตอนนี้น่ากลัวมาก ต้องค่อยๆลง กลัว แถวนี้น่ากลัว ไว้ จับไม่อยู่ เฮ้ย โอ้ ยังรอดเลย ว้าย มาแล้วด้วย
เข้าป่าด้วย
เข้าป่าแล้ว นี่คือป่าดิบชื้นแล้ว โอ้เหนื่อย อุ้ย ไม่เจออะไรสักที เมื่อยมากๆว้าย ต้นไม้ใบหญ้าบัง ดูดิพี่เดินขึ้นเขามา
โอ้สบายดีมาเที่ยวป่ากัน
โอ้ย
จริงๆจริงๆคุณ
ไม่ไหวแล้ว มาหาของป่าสนุกมากเลยแม่แต่ทางขึ้นทรหดมากเลย
เที่ยวป่า
โอ้เย็นสบายมากอยู่บนภูเขาแม่
ช้าๆไป มองไปลึกๆ
นี่ข้างล่างอย่างน่ากลัวเลย
ภูเขาข้างบนนี้ ไปที่
นี่พี่อยู่ภูเขา
ไปนะ
โอเค
ไขมันลดความดัน
ไม่เจอรังผึ้งเนาะแต่เจออะไรนะตา
เจอหัวบุก
หัวบุกนะ
ต้นบุก
ต้นหัวบุก
เอาไว้กิน
นี่บรรยากาศตอนนี้รู้สึกน่ากลัวมากเลย
จะค่ำแล้ว
ค่ำแล้ว
จะค่ำ
ตอนนี้จะค่ำแล้วจะมืดแล้วต้องรีบหาทางออก
พอดีไปเจอหัวบุก้
ไม่งั นเดี๋ยวจะ
หลงทาง
ออกหลงทางออกป่าไม่ได้